เมื่อคืนทีมชาติไทยลงเตะเจอทีมชาติมาเลเซียในศึกฟุตบอลคิงส์คัพชิงถ้วยพระราชทาน ผลคือไทยแพ้ดวลลูกจุดโทษไปแบบน่าเสียดาย เกมนี้เราโดนมาเลยิงขึ้นนำตั้งแต่ช่วงต้นครึ่งแรก โดยรูปเกมเราในครึ่งแรกดูอึดอัดไปหมดและพลาดหลายจังหวะ เราโดนมาเลไล่บีบจนไปไม่ได้ หลายครั้งที่เราถูกแย่งบอลง่ายๆในหลายจังหวะ มาเลเขามาดีเกมรับเป็นระเบียบรูปเกมครึ่งแรกสู้มาเลไม่ได้เลยถ้าว่ากันตามตรง และชนาธิปก็มาเจ็บจนเปลี่ยนตัวออก จริงๆรูปเกมเรามันไปต่อไม่ได้เลยโดนมาเลตัดได้ทุกครั้ง การชิ่งบอลเราไม่แม่น จ่ายเกินจ่ายขาดหลายครั้ง เหมือนเราต่อบอลไปเพื่อไปตายแดนหน้าทุกครั้ง แต่มาเลเขาสวนกลับได้น่ากลัวเกือบได้ประตูที่สองหลายครั้ง พอครึ่งหลังเราเริ่มดีขึ้นทำเกมบุกได้ดีขึ้น บุกบี้มาเลมากขึ้นแต่ยังจบไม่ได้ แต่สุดท้ายเรามาตีเสมอได้ในนาทีสุดท้ายจริงๆจากลูกโหม่งของพรรษา ต้องบอกว่านาทีสุดท้ายจริงๆ ตอนตีเสมอกำลังใจเหมือนจะกลับมาได้ คิดว่าไทยน่าจะไม่พลาดเข้าชิงแน่ๆ จนได้ไปดวลจุดโทษตัดสินกันและเป็นมาเลเซียที่ทำได้ดีกว่า ลูกที่ยิงไม่เข้าคงไม่สามารถโทษนักเตะได้ เพราะในความกดดันมีกันทุกคน และทุกคนมีโอกาสพลาดได้ จริงๆ เราควรจะต้องเอาชนะให้ได้ในเกมนะ ถ้าคิดจะไปฟุตบอลโลก ไทยจะต้องเอาชนะทีมในอาเซียนให้ได้แบบไม่ยาก และต้องเล่นเหนือกว่าให้ได้ แต่สุดท้ายผลงานไทยก็ยังไม่สามารถก้าวข้ามระดับอาเซียนไปได้ เราในตอนนี้ไม่ใช่ยักษ์ใหญ่ในอาเซียนอีกต่อไปแล้ว หากเรายังวนเวียนแบบนี้คงยากที่จะไปฟุตบอลโลก แต่ยังไงบอลไทยก็อยู่ในสายเลือดเชียร์ทีมไทยต่อไปสู้ๆครับ